เออสะบัดอย่างนั้นึ่แลน
หน งสองสาม
อ่ะใจใจกินหรือเปล่า
เออไทยเออ
<laughs> พัดก็แปลงโฉมเป็นสาวชนเผ่าม้งนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เช้าวันที่ 5 ของพวกเรานะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่โมอาน่าซาปานะคะ เรามาถึงที่นี่แล้วเราจะต้องมาอะไรคะ
ถ่ายรูปค่ะ
ถ่ายรูปค่ะ ที่นี่ที่ถ่ายรูปแบบใหม่
ถ่ายรูปค่ะ
โอเค เดี๋ยวเรา
แต่ดูสภาพอากาศไม่เป็นใจนะคะวันนี้
วันนี้อากาศไม่เป็นใจนะคะ เพราะว่า ฝนตกค่ะ ตกแต่เช้าเลยตอนนี้นะคะก็
อ๋อเอามาจากไหน
ซื้อตั๋วนะคะ ซื้อตั๋วเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปตรงนั้นค่ะ
เข้าด้วย เราไปสิโท
นี่นะคะโมอาน่านะคะ ใครมาต้องได้ถ่ายรูปตรงนี้นะคะ จุดไฮไลท์ของ ซาปาที่นี่ค่ะ นี่ก็ไม่ไกลจากที่พักเรานะคะ ทุกคนเราโชคร้ายนะคะ เพราะว่าเราเจอฝนนะคะ เราก็ถ่ายรูปท่ามกลางสายฝนกันแบบนี้แหละค่ะ
โอเค
สะบัดอย่างนั้นแลน
หนึ่งสองสาม
เย้ถ่ายวิดีโอเนาะ
หนึ่งสองสาม
ฟ้าผ่าแล้วนะ
หนึ่งสองสาม
มีภาษาไทยเป็น
หนึ่งสองสาม
ตือบอสเซ
โอเค
เป็นวิดีโอ อ่ะใจใจกินหรือเปล่า
เออไทยเออ
และนี่คือจุดชมวิวอาโมนานะคะทุกคนเนี่ยค่ะ ถ้าเราเข้ามานะคะ เราก็จะเห็นวิวแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีจุดให้เราเช็คอินนะคะ มีชิงช้า มีรูปมือ แล้วก็ มีรูปคนนะคะ ให้เราถ่ายรูปเล่นแบบนี้นะคะ หลังจากที่เราไปถ่ายรูปจุดเช็คอินนะคะ ที่ โมอาน่านะคะ แล้วก็เราก็จะต่อไปด้วยที่หมู่บ้านกัตกัตนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ ว่าหมู่บ้านกัตกัตเขาจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาถึงที่นี่นะคะ ที่หมู่บ้านกัตกัตแล้วนะคะ เราก็ต้องแปลงโฉมกันสักหน่อยค่ะ ทุกคนเพื่อให้เข้ากับคอนเซปต์ที่นี่นะคะ แล้วก็เราก็จะไปถ่ายรูปกันนะคะ เดี๋ยวรอชมรูปสวยๆจากพวกเรานะคะ ทุกคน นี่ค่ะ สวยมาก อุ้ยวิวก็สวยนะคะ ทุกคน แล้วบรรยากาศข้างบนก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ คนเยอะมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห วิวสวยมากๆเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ แต่งชุดแล้วก็ต้องมาถ่ายรูปกับวิวนะคะ เพื่อให้คุ้มกับค่าเช่าชุดนะคะ ค่าเช่าชุดนะคะ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ400กว่าบาทนะคะ เขาก็จะ จัดแต่งทรงผมให้เราด้วยนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็เขาก็จะมีมุมถ่ายรูปสวยๆให้เราแบบนี้นะคะ ก็จะเห็นวิวบรรยากาศด้านหลังสวยมากๆนะคะ ซึ่งเป็นภูเขาที่สวยงามมากๆค่ะทุกคน
หนึ่งสองสาม
โอเคโอเคโอเค
พัดก็แปลงโฉมเป็นสาวชนเผ่ามงนะคะ สาวกะเหรี่ยงแปลงโฉมเป็นชาวเผ่ามงค่ะ หลังจากที่เราถ่ายรูปตรงมุมนี้เสร็จเราก็จะเดินไปชมวิถีชีวิตของพี่น้องม้งชาวเผ่ามงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าบรรยากาศของหมู่บ้านกั๊ตๆจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้ให้ดู ภาพตรงจุดชมวิวนะคะของหมู่บ้านกั๊ตๆค่ะ